หำน้อยรีดฟิล์มที่นี่แจ็ค Sayfah อะไหล่มือถือและอุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ ลักษณะของตัวรีดฟิล์มตัวนี้นะคะ จะมีขนาดเล็กจับถนัดพอดีมือ วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแค่เสียบสายไทซีเพื่อให้ตรงปลายรีดมีอุณหภูมิความร้อน เพียงแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้เลย เห็นไหมคะการใช้งานไม่ยุ่งยาก เพียงแค่รีดรีดรีดแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ประโยชน์ของตัวรีดฟิล์มตัวนี้นะคะ จะช่วยไล่ฟองอากาศในฟิล์มไฮโดรเจลให้ลงสนิทเรียบแน่นกับหน้าจอเลยค่ะหำน้อยรีดฟิล์มดีๆแบบนี้พี่ๆช่างต้องมีติดร้านกันแล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะชอบคลิปรีวิวสินค้าของเราหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวต่อไป ดูรีวิวที่นี่สั่งซื้อสินค้าที่นี่สินค้าตรงปกไม่จกตาสนใจสินค้า inbox สอบถามเพิ่มเติมได้เรามีแอดมินรอตอบ ร้าน Sayfah ของเราจะส่งทุกวันชิ้นเดียว เราก็ส่งขอบคุณค่ะ